จีนช่วยสร้างอาชีพให้กับแอฟริกาหลุดพ้นจากความยากจน อีกทั้งมูลค่าการค้าระหว่างกันยังพุ่งสูงเกือบ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จีนยังครองตำแหน่งคู่ค้ารายใหญ่สุดของแอฟริกาอีกด้วย สื่อ People Daily รายงานว่าจีนได้ให้ความช่วยเหลือหลายประเทศในแอฟริกาเพื่อสร้างอาชีพ จนสามารถสร้างรายได้หลุดพ้นจากความยากจน หนึ่งในโครงการนั้นก็คือจุนเฉา เป็นการปลูกเห็ดและหญ้าเขาซึ่งเป็นไม้ล้มลุก เป็นการพัฒนาทรัพยากรทางการเกษตรขึ้นมาใหม่ โดยรัฐบาลจีนได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการนำเสนอทางเทคโนโลยี ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว สมัยที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังเป็นผู้ว่าการมณฑลฝูเจี้ยน เขาได้ส่งเสริมการดำเนินโครงการความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีให้กับปาปัวนิวกินี ทั้งนี้แล้วตลอดช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของโครงการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจของจีนในฟิจิ รวมทั้งลวันดา เลโซโท แอฟริกาใต้ เอริเทรีย และประเทศอื่นๆในแอฟริกา ด้วยระบบนิเวศวิทยา การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมที่โดดเด่น ทำให้โครงการดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างสูง ได้รับคำชื่นชมจากรัฐบาลและประชาชน ซึ่งปาปัวนิวกินีเป็นสถานที่แรกที่ได้รับเทคโนโลยีนี้ จนถึงปัจจุบันได้ดำเนินการอบรมด้านเทคนิครวม 18 หลักสูตร มีการให้คำแนะนำความเชี่ยวชาญทางเทคนิคเป็นประจำแก่เกษตรกรมากกว่า 8,600 ราย ซึ่งสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากกว่า 30,000 คนเมื่อปีที่แล้ว การเก็บเกี่ยวสร้างผลผลิตทำลายสถิติอยู่ที่ 853 ตันต่อเฮกตาร์ ซึ่งสามารถบรรเทาความยากจนและสร้างความรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีของปาปัวนิวกินีได้กล่าวว่า พร้อมที่จะขยายโครงการนี้ และนำไปสู่ความเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อขยายไปสู่ประชากรในท้องถิ่นในการทำเกษตรกรรมเชิงนวัตกรรม เพื่อบรรเทาความยากจน และสร้างความมั่นคงด้านอาหาร นอกจากนี้แล้ว สื่อกบทยังได้รายงานมูลค่าการค้าระหว่างจีนกับแอฟริกาที่ทำลายสถิติสูงสุดที่ 139.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเพิ่มขึ้น 40.5% นับเป็นระดับสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเข้าจากแอฟริกาเพิ่มขึ้น 46.3% แตะที่ 59,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งการนำเข้าสินค้าเกษตรอย่างเช่นยาง ฝ้ายและกาแฟ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาปริมาณการค้าระหว่างจีนกับแอฟริกาเพิ่มขึ้นถึง 20 เท่า ซึ่งจีนได้เป็นคู่ค้ารายใหญ่สุดของแอฟริกาติดต่อกันเป็นเวลา 12 ปีแล้ว ซึ่งสัดส่วนการค้าระหว่างจีนกับแอฟริกาเพิ่มขึ้นทุกปี และเกิน 21% เมื่อปี 2020 แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการระบาด การลงทุนใหม่โดยตรงของจีนในแอฟริกายังคงอยู่ที่ระดับ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของบริษัทจีนในตลาดแอฟริกาอย่างเต็มที่ ตลอดจนบรรยากาศที่ดี ระหว่างความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้าของจีนกับแอฟริกาที่มีเพิ่มขึ้น